มีเพื่อนๆของพวกเราหลายคนนะปรึกษาครูเรื่องการ move on นะคะ ก็คือการทำยังไงให้ตัวเองแบบก้าวข้ามการผิดหวังการอกหักอะไรอย่างเงี้ยไปได้ แบบว่า ไม่อยากไปต่อกับคนนี้แล้วอะแต่ไม่สามารถที่จะทำใจได้สักทีหนึ่งไม่สามารถไปต่อวันข้างหน้าได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะพวกเราจะ เขาเรียกว่าไม่กล้านะคะที่จะเริ่มต้นใหม่ทั้งที่ฟังนะอันนี้คีย์แพงนะไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ทั้งที่ที่เดิมของคุณก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยค่ะมันแบบโอ้มีแต่ความทุกข์ใจอะสะสมไปแบบไม่เว้นแม้แต่ละวัน แต่พวกเรากลับมองว่าการอยู่แบบนั้นคือความปลอดภัยไม่อยากเริ่มต้นใหม่กลัวไปหมดเลยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเรากำลังติดอยู่กับ comfort zone ซึ่งเป็นจุดที่มนุษย์แทบจะทั้งโลกนะคะ ติดมากที่สุดเลย comfort zone ก็คือจุดที่แบบ มนุษย์คิดว่าตรงนี้แหละปลอดภัยแล้ว ไม่กล้าออกไปไม่กล้าเปลี่ยนไม่กล้าที่จะคิดอะไรที่ใหม่ๆไม่กล้าเริ่มต้นใหม่กลัวไปหมดกังวลไปหมดนะคะกลัวว่าเฮ้ยไปต่อเดี๋ยว ชีวิตมันจะดีแบบนี้ไหมไปต่อหรือว่าไปหาคนใหม่คนใหม่จะจะดีแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าไปมีชีวิตใหม่ๆอย่างเงี้ยกลัวว่าเอ้ยชีวิตข้างหน้ามันจะดีแบบนี้หรือเปล่าทั้งที่ชีวิตที่อยู่ตอนเนี้ย ไม่มีอะไรดีเลย สิ่งที่ เราต้องคำนึงถึงนะ ต้องคำนึงถึงว่าตรงนี้ของเราอ่ะ มันสุขสงบหรือเปล่าทุกวันนี้ หลายคนที่บอกว่าชีวิตหนูสุขสบายมากเลยครูเกตแต่ข้างในของคุณอ่ะคือมันแทบจะหาความสุขไม่ได้คุณหาความ peaceful ให้กับตัวเองไม่ได้เลยซึ่งจริงๆแล้วมันคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการมากที่สุดนะคะเมื่อไหร่ที่คุณยิ้มไม่ได้เลยอ่ะยิ้มไม่ออกหรือว่าเดินน้ำตานองหน้าหรือว่าแบบโอ้มีเรื่องให้เครียดให้ทุกข์ใจเกี่ยวกับ คนคนนี้ตลอดเลยที่คุณทนอยู่นี่ไม่ใช่แล้วนะคุณกำลังเหมือนกับคนที่โดนโปรแกรมสมองในทางที่ผิดในทางที่ไม่ดีนะคะ หลายคนบอกว่าครู หนูเป็นคนซื่อสัตย์มากเลยอ่ะหนูเป็นคนซื่อสัตย์มากแล้วเขามาบอกว่าเอ้าก็หนูเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือพยายามที่จะบอกว่าความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ก็เธออยากจะเป็นเองนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เธอไม่ไม่ลองนอกใจบ้างล่ะพยายามบอกบอกคุณว่าคุณผิด ทั้งที่คุณซื่อสัตย์ คือคุณจะบอกว่าคุณสมบัติแบบนี้คือคุณสมบัติที่เยี่ยมมันดีแล้วนะคะ ไม่ใช่ความผิดหรือไม่ใช่คุณสมบัติที่แย่เลยเพราะฉะนั้นเวลาคุณอยู่กับใครอ่ะแล้ว เขามาพยายามยัดเยียดว่าความซื่อสัตย์คือสิ่งที่มันมันตลกหรือว่าเฮ้ยมันสมัยนี้มันคนคนไม่ซื่อสัตย์กันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนอกใจเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยครูว่าอันนี้คือการโปรแกรมสมองของคุณแบบในทางที่แย่มากนะคะเราอย่าไปเชื่ออะไรแบบนี้อย่าจำนนกับอะไรแบบนี้ไม่ใช่เนาะคนที่เขาดีเขามีคุณภาพเขาไม่คิดแบบนี้กัน <laughs> เขาให้เกียรติคนอื่นเขาเคารพคนอื่นทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังเพราะฉะนั้นถ้าคุณ โดนแฟนที่อยู่ด้วยตอนนี้นอกใจบ้างละหรือว่าพยายามจะบอกคุณว่าความการนอกใจเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยครูเกรซว่า ไม่ใช่คุณลดมาตรฐาน ชีวิตของคุณมากเกินไปนะคะใครที่ลดมาตรฐานชีวิตคู่ของตัวเองนะครูจะบอกว่าคุณจะได้แต่ของเหลือของที่คนอื่นไม่เอาเพราะว่าของดีๆคนมีคุณภาพเขาก็เลือกไปถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ เราต้องรู้วิธีคิดที่ใช่ก่อนนะคะแล้วก็สามารถที่จะมีวิชาติดตัวในการที่จะก้าวข้ามอะไรแบบนี้ได้อย่าติดกับสิ่งที่ไม่ใช่และมันไม่ใช่ความสุขของชีวิตเลยเนาะหลายคนที่ก้าวข้ามเรื่องแบบนี้ไม่ได้ move on จากคนรักเก่าไม่ได้ไม่ไม่กล้าเลิกบ้างอะไรบ้างเกิดจากการที่ เราขาดความรู้เราไม่รู้วิธีการคิดนะคะที่มันเป็นหลักคิดที่ใช่แล้วก็ไปเชื่อการปลูกฝังที่ไม่ใช่รับออกมาเต็มๆเลยแล้วเล่นวนลูปสิ่งนั้นอะอยู่ในหัวทุกวันทุกวันทุกวันครูเกรซทำคอร์สไว้ให้กับพวกเราที่ต้องการที่จะ คือแบบอยากลืมอะอยากลืมคนรักอยาก move on ให้ได้อยากจะไปต่อในชีวิตให้ได้อะไรอย่างเงี้ยอยากได้ความเข้มแข็งอยากได้หลักคิดที่ใช่ อยากได้แบบเออเขาเรียกว่าความกล้าในการที่จะไปต่ออย่างเงี้ยนะคะทำยังไงคิดยังไงอันนี้ครูได้เปิดคอร์สคอร์สหนึ่งชื่อว่าเอาชนะอกหักเนาะซึ่งสอนหลักคิดให้พวกคุณทางจิตวิทยานะรวบรวมจากกูรูชื่อดังมาให้นะคะคุณจะได้รู้ว่าวิธีการที่คุณจะไปต่อนั้นน่ะ มันไม่ได้ยากอะไรเลยแค่คุณรู้ว่าคุณต้องคิดยังไงกับตัวเองแค่นั้นเองอันนี้เป็นการทำงานกับตัวเองนะคุณไม่ต้องไปทำงานกับใครไม่ต้องไปทำงานกับมือที่สามไม่ต้องไปยุ่งกับแฟนของคุณเลยคุณทำงานกับตัวเองแค่คุณมาเอาความรู้นี้ไปคุณจะได้เป็นคนที่ มีสติแล้วก็มีปัญญาที่มันใช่นะคะในการใช้ชีวิตให้มันมากขึ้นคุณจะไม่ได้รับผลอะไรมากมายเมื่อเวลาคนนี้ไม่รักคุณก็ ไม่เป็นไรฉันรักตัวเองหรือว่าคนนี้เขาไม่แคร์คุณก็ไม่เป็นไร คุณเข้มแข็งคุณยืนหยัดได้ด้วยตัวเองเนาะโอเคคอร์สเอาชนะอกหักนะคะครูเกรซทำให้พวกคุณในราคาปกติ หกพันเก้าร้อย นะคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้นะรับไปเลยราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เราจะเรียนกันในกลุ่มปิด Facebook นะคะคุณจะได้ความรู้ใหม่ๆกับชีวิตซึ่งเป็นสิ่งที่ครูเกรซคิดว่าพวกคุณควรจะได้รู้นะคะอย่าลืมติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางนี้นะคะบอกว่าครูเกรซให้ราคาพิเศษเจอกันในคอร์สออนไลน์ค่ะ